ซื้อรถใหม่1คันต้องเสียค่าอะไรบ้าง อะไรบ้างนะ คุณทราบไหมครับว่าแคมเปญรถที่คุณเห็นในโฆษณาทั่วไปจริงๆแล้วเนี่ยมันมีค่าอย่างอื่นอีกนะครับซึ่งบางทีเนี่ยเซลล์ไม่ได้บอกเราโดยตรงผ่านโฆษณาครับมาดูกันว่ามันมีค่าอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ เงินก้อนแรกเลยก็คือเงินดาวน์และเงินค่างวดนั่นเองครับซึ่ง2สิ่งนี้ถือว่าเป็นหัวใจหลักของการซื้อรถเลยก็ว่าได้นะครับเพราะมันจะเป็นเงินก้อนที่โตที่สุดที่คุณจะต้องจ่ายครับและถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่มีภาระค่าใช้จ่ายต่อเดือนเยอะหรืออาจจะเป็นคนที่มีเงินเดือนหรือรายได้ที่ไม่ค่อยสูงนักผมแนะนำให้คุณเก็บเงินก้อนสักระยะหนึ่งครับให้ได้สัก 2-3 แสนบาทหรือประมาณ 25-30% ของราคารถครับเพื่อที่คุณจะได้ดอกเบี้ยเนี่ยอัตราที่ต่ำและทำให้ค่างวดในการผ่อนเนี่ยมันถูกลงเพื่อเพิ่มโอกาสในการผ่านไฟแนนซ์นั่นเองครับ ข้อที่2ครับคือค่าเบี้ยประกันภัยครับตรงนี้ผมอยากให้คุณตั้งใจฟังให้ดีๆนะครับเพราะว่าแคมเปญรถยนต์บางรุ่นเนี่ยไม่ได้แถมประกันภัยชั้นหนึ่งมาให้นะครับ ซึ่งเรามักจะเจอได้กับแคมเปญพวกราคาพิเศษครับหรือส่วนลดกระหน่ำพิเศษที่ต่ำกว่าเรทปกติค่อนข้างที่จะเยอะครับ ซึ่งเงื่อนไขตรงนี้ผมอยากให้คุณศึกษาจากเซลล์ให้ดีๆก่อนตัดสินใจซื้อรถครับแต่ถ้าคุณว่าฉันพึงพอใจที่จะซื้อเองก็ได้อยากให้คุณเตรียมเงินไว้ประมาณ 15,000 ถึง 20,000 บาทครับในการซื้อประกันภัยชั้นหนึ่งนั่นเองครับ และข้อที่3ครับคือค่าจดทะเบียนนั่นเองครับหลายๆคนสงสัยว่าค่าจดทะเบียนมันคืออะไรนะครับจริงๆค่าจดทะเบียนหรือเรียกกันบ่อยๆก็คือค่าจดป้ายขาวนั่นเองนะครับมีไว้เพื่อก็เหมือนกับพวกสูจิบัตรนั่นเองนะครับว่าเฮ้ยเราจะเอารถยนต์ของเราเนี่ยเข้าไปโลดแล่นบนท้องถนนอย่างถูกกฎหมายแล้วนะรถยนต์ของเรามีตัวตนนั่นเองนะครับผมซึ่งเรทการคำนวณค่าจดทะเบียนนั้นจะอยู่ตามขนาดของเครื่องยนต์ครับอย่างเช่นถ้าเครื่องยนต์ของคุณอยู่ที่ประมาณ 2,000 ซีซีนะครับผมค่าจดทะเบียนก็อยู่ประมาณ 2,900 บาทครับแต่ถ้าว่าเครื่องยนต์ของคุณสูงเลยอยู่ที่ประมาณสัก 3,000 ซีซีนะครับก็จะอยู่ up level ขึ้นไปที่ประมาณ 6,900 บาทนั่นเองครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมเตรียมเงินก้อนนี้ไว้เผื่อด้วยครับถ้าหากว่าเซลล์ไม่ได้แถมมาให้ครับ และข้อที่4ครับมีค่าจดทะเบียนไปแล้วก็ต้องมีค่าต่อพรบรายปีครับซึ่งพรบนี้เองนะครับเป็นสิ่งที่กฎหมายบังคับให้ทุกคนต้องซื้อไว้ครับเพื่อคุ้มครองค่าใช้จ่ายให้กับผู้ขับขี่หรือผู้ร่วมเดินทางในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุถึงขั้นต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลหรือแม้แต่เสียชีวิตนั่นเองนะครับผมซึ่งค่าใช้จ่ายในส่วนนี้จะอยู่ที่ประมาณ600 บาทถึง 1,100 บาทต่อปีครับ และค่าใช้จ่ายข้อที่5ครับคือค่ามัดจำป้ายแดงนั่นเองครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเซลล์มักจะเก็บเราที่ประมาณ 2,000 ถึง 3,000 บาทนะครับผมและเงินก้อนนี้จะได้คืนก็ต่อเมื่อเรานำป้ายแดงที่ได้เนี่ยมาเปลี่ยนกลับคืนเป็นป้ายขาวครับภายในระยะเวลา 45 วันนั่นเองครับและข้อที่6ครับคือค่าน้ำมันรถนั่นเองครับซึ่งโดยปกติแล้วนะครับรถที่ขนส่งมาจากโรงงานเนี่ยจะเติมน้ำมันมาให้แค่ติ๊ดเดียวเท่านั้นเองครับเพื่อที่จะสามารถลงเทรลเลอร์ขับเคลื่อนย้ายขึ้นโชว์รูม ประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าวันที่คุณออกรถนะครับ คุณควรจะเตรียมเงินไว้ประมาณ 1,000 ถึง 2,000 บาท เพื่อที่จะหาปั๊มน้ำมันที่ใกล้ที่สุดนะครับ แล้วก็เข้าไปเติมนั่นเองครับ และค่าใช้จ่ายข้อสุดท้ายครับ คือค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ที่บางทีเซลล์อาจจะแนะนำเราเพิ่มเติมครับ อย่างเช่น ค่าอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ครับ หรือค่าเคลือบสีเซรามิกอะไรอย่างนี้นะครับ หรือแม้กระทั่งแพ็กเกจดูแลหลังการขายนะครับ ซึ่งคุณจะได้รับส่วนลดพิเศษถ้าหากว่าคุณซื้อล่วงหน้านะครับผม บางทีเนี่ยค่าใช้จ่ายเหล่านี้อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายที่เฮ้ยคุณสนใจคุณก็จ่ายเพิ่มได้ในวันรับรถนั่นเองครับ และนี่ก็คือค่าใช้จ่ายทั้งหมดต่อการซื้อรถยนต์ 1 คันนั่นเองครับ ถ้าคุณสนใจสาระดีๆกับด้านยานยนต์ คุณสามารถติดตามเราได้ที่เพจฝ่ายขายฟอร์ดน่านครับ ทุกเช้าวันพฤหัส 7 โมงตรง เราจะมีคลิปดีๆ เหล่านี้ส่งตรงมาหาคุณครับ หรือถ้าคุณต้องการติดต่อกับเราแบบ 1 ต่อ 1 คุณสามารถแอดไลน์เรามาได้ที่ @Ford Tangjitnusorn ครับ